สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำการเปลี่ยนชุดคำสั่งของการเข้าใช้งานนะคะ บนหน้าจอกล้องกันค่ะ ค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ sokkia นะคะ รุ่น Set 210 ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแถบนะคะชุดคำสั่งนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะทำการกดเข้าที่หน้าหลักก่อนนะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ปุ่ม ESC ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการเลือกไปที่ CNFG นะคะ กดเข้าที่ F4 ค่ะ ค่ะ และให้เรานะคะทำการกด Enter นะคะ เข้าที่ Key Function นะคะ ค่ะ และให้เรานะคะทำการกดเข้าที่ Define ค่ะ ค่ะ เข้ามาหน้านี้นะคะ สังเกตดูนะคะว่าตัวกล้องนะคะจะโชว์เป็นชุดคำสั่งนะคะ ขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด 3 แถวนะคะ ค่ะ แถวแรกตัวนี้นะคะจะเป็นหน้า 1 นะคะ ค่ะ ส่วนแถวที่ 2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าที่ 2 ค่ะ ค่ะ และแถวที่ 3 นะคะ จะเป็นหน้าที่ 3 ค่ะ ค่ะ เราสามารถปรับเปลี่ยนชุดคำสั่งได้นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราต้องการจะปรับเปลี่ยนคำสั่งจาก disk นะคะ ให้เป็นเมนูนะคะ ค่ะ เราก็สามารถใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตัวนี้นะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นคำสั่งของเมนูได้นะคะ ค่ะ นี้ก็จะเป็นแถบคำสั่งของเมนูแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการเปลี่ยนแถบคำสั่งของตัวถัดไปนะคะ ให้ทำการกดลูกศรนะคะ เลื่อนไปทางขวาตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วทำการใช้ลูกศรนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นแถบคำสั่ง disk นะคะ ค่ะ ค่ะนี้ก็จะเป็นแถบคำสั่ง disk แล้วนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นแถบคำสั่ง shv นะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นคำสั่ง0เซตนะคะ ค่ะนี้ก็จะเป็นแถบคำสั่งของศูนย์เซตแล้วนะคะ ค่ะ เราสามารถเลือกเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะ เราทำการเลือกเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ให้เรานะคะทำการกดโอเคนะคะ เพื่อบันทึกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการกดปุ่ม ESC ออกนะคะ เพื่อกลับไปยังหน้ารางวัดค่ะ เราสังเกตดูนะคะ ชุดคำสั่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ อันนี้นะคะ F1 ของเรานะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นเมนูนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น disk นะคะ แล้วก็ SHV ค่ะ แล้วก็จะเป็นศูนย์เซตนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 3 หน้านะคะ ค่ะ เราสามารถกดเข้าที่ F1 ถึง F4 นะคะ เพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะ หรือว่าถ้าเรานะคะต้องการเรียกกลับไปเป็นชุดคำสั่งเดิมนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ ESC นะคะ ค่ะ กดไปด้านหน้าหลักนะคะ แล้วทำการเลือกไปที่ F4 ค่ะ CNFG ค่ะ ค่ะ แล้วให้เราทำการกดเข้าที่ Key Function นะคะ ค่ะ แล้วทำการเลือกไปที่ Recall ค่ะ ค่ะ แล้วทำการเลือกไปที่ Default ค่ะ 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 แล้วให้เรานะคะทำการกดเข้าไปที่ ESC ค่ะ ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าตัวแถบชุดคำสั่งนะคะ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้เราแล้วนะคะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station sokkia Set 210 ตัวนี้นะคะ ค่ะสินค้าของเรานะคะรับประกันอยู่ที่ 6 เดือนค่ะ ค่ะและมี calibrate ให้ฟรี 1 ครั้งใน 6 เดือนนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ ค่ะ และยังสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ และลูกค้านะคะสามารถนำรถของลูกค้านะคะ เข้ามาจอดได้นะคะ ที่ลานจอดรถของโรงแรมคานิโอแกนค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ